Hello everyone สวัสดีนะคะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ที่น่ารักทุกคนนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูจะมาสอนนักเรียนเกี่ยวกับการแนะนำตัวเองนะคะ เป็นภาษาอังกฤษเนาะในการแนะนำตัวเองเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยเราจะสามารถใช้ได้นะคะเมื่อเวลาที่เราไปเจอชาวต่างชาติหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต้องการผูกมิตรกันต้องการที่จะแบบเขาเรียกว่าอะไรล่ะเรียนรู้วัฒนธรรมหรือพูดคุยกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันดับแรกเลยก็ต้องรู้จักชื่อเสียงเรียงนามกันก่อนถูกต้องไหมคะอ่าทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าองค์ประกอบของการแนะนำตัวเองเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ อันนี้จะเป็นแบบเวอร์ชันสั้นๆง่ายๆนะคะเอออ่ะโอเค มาดูกันเลยนะคะสำหรับการแนะนำตัวเองนะคะ ที่ครูจะพามาลองฝึกพูดฝึกสนทนาในวันนี้นะคะ จะมีจะมีทั้งหมด สาม ส่วนด้วยกันนะคะ ส่วนที่ หนึ่ง ส่วนกล่าวทักทาย ส่วนที่ สอง การกล่าวแนะนำตัวเอง แนะนำชื่อ สาม บอกว่าเรามาจากที่ไหนนะคะอ่าเรามาดูการกล่าวทักทายก่อน การกล่าวทักทายนะคะ อย่างเช่น การกล่าวทักทายคำที่กล่าวทักทายวันนี้จะมีทั้งหมด ห้าคำด้วยกันนะคะ ที่ครูเอามาฝากนะ เป็นการทบทวนแหละ บางคนอาจจะรู้อยู่แล้วเนาะ แต่วันนี้จะพามาทบทวนนะคะอ่ะคำแรกคำที่หนึ่งคำนี้อ่านว่า hi hi นะคะ hi แปลว่าสวัสดีนะคะคำที่สอง hello hello ก็แปลว่าสวัสดีเหมือนกัน แล้วคุณครูขามันใช้ต่างกันยังไงอะคะสำหรับ hi นะคะ hi จะใช้กับคนที่สนิทเพื่อนที่สนิทมากๆนะคะ ส่วน hello นะคะ ก็ถามว่าความสนิทสนมจะไม่ได้เท่ากับ hi นะ อย่างเช่น เพื่อนกันอย่างเงี้ย อ่ะ ยกตัวอย่างเช่น ไอซ์กับน้ำหนึ่ง ไอซ์กับน้ำหนึ่งเป็นเพื่อนสนิทกัน สามารถใช้ hi แกว่าไง อย่างเงี้ยได้เลยนะคะ อันนี้คือสนิทกันแล้วนะ ถึงใช้ hi ได้นะคะ ส่วนคนที่ยังไม่สนิทนะคะ ใช้ hello จะ work กว่า โอเคไหมคะ อ่า ผ่านนะคำสองคำนี้ลืมบอกไปว่าเป็นคำทักทายที่แปลว่าสวัสดี โดยที่ไม่จำกัดช่วงเวลาเลยนะคะ จะเช้าสายบ่ายเย็นก็สามารถใช้คำสองคำนี้ได้ โอเคไหม ต่อมาเริ่มเจาะจงช่วงเวลาบ้างนะคะคำแรกอ่านว่าอะไรเอ่ย บางคนก็แบบเอ้ยคุ้นอยู่แล้ว Good อะไรคะ Good morning Good morning แปลว่าสวัสดีตอนมอบ้านครูนี่ตื่นเช้ามาได้ยินเสียงวัวนะคะ มอมอนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้คือสวัสดีตอนเช้าถูกต้องค่ะ Good morning ตัว M ออกเสียง m m or more นะคะ morning นั่นเองก็คือสวัสดีตอนเช้า ต่อมาค่ะ Good afternoon Good afternoon noon คือตอนกลางวันนะคะ สวัสดีตอนกลางวัน สวัสดีตอนเที่ยงอะไรแบบนี้นะคะ ใช้ได้นะคะ เจาะจงช่วงเวลาไปเลย สมมุติไปเจอกันตอนบ่าย ไม่อยากใช้ hi ไม่อยากใช้ hello เจาะจงเวลาไปเลยก็ได้ว่า good afternoon อะไรแบบนี้ ต่อมาค่ะ คำสุดท้าย good evening good evening evening คือกลางคืน เย็นนะคะ สวัสดีตอนเย็น สวัสดีตอนค่ำนะคะ เราจะใช้ในเวลาอะไร เวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไป ก็คือ ห้าโมงเย็น จะใช้คำว่า good evening นะคะ โอเค อ่ะ ต่อมาค่ะ เมื่อเรากล่าวทักทายก่อน คือเจอปุ๊บกล่าวทักทายเสร็จแล้วนะ ก็ต้องตามด้วยประโยคที่เป็นการแนะนำตัวเอง ประโยคที่เป็นการแนะนำตัวเองนะคะ จะสามารถใช้อยู่สองแบบ ก็คือจะบอกชื่อเรานั่นแหละ ใช้อยู่สองอย่างนะคะ ก็คือ My name is ตามด้วยชื่อ ชื่อจริงนะ หรือ ตัวหนังสือสวยเหลือเกิน อ่ะ งองู ชื่อจริงนะคะ หรือจะใช้คำนี้ค่ะ I am I am หรือย่อสั้นๆว่า am am ก็ได้นะคะ แล้วค่อยตามด้วยชื่อจริงเหมือนกัน โอเคไหมคะ ผ่านไหมคะ ตรงนี้การกล่าวแนะนำตัวเองจะเลือกใช้ my name is ตามด้วยชื่อจริงก็ได้ หรือใช้ I am ตามชื่อจริงก็ได้ หรือจะเป็น am สั้นๆ ง่ายๆ แล้วตามด้วยชื่อจริงก็ได้นะคะ ต่อไปส่วนที่สาม ส่วนที่สามนะคะ จะเป็น จะเป็นการบอกว่าเรามาจาก อย่างเช่น เรามาจากจังหวัดกาญจนบุรีประเทศไทย เรามาจากจังหวัดกระบี่ประเทศไทย อะไรแบบนี้ เราก็สามารถพูดได้ว่า สองแบบนะ ประโยคแรกพูดได้ว่า I am from I am from นะคะ หรือสั้นๆ โอ้สั้นๆ สั้นๆ เป็น am ก็ได้ ก็คือตัวย่อของ I am นี่แหละ am แล้วก็ from ตามด้วยที่ที่เราอยู่ก็ได้นะคะ ต่อมาพูดยังไงได้อีก พูดยังไงได้อีก I come from I come from ฉันมาจาก ฉันมาจาก อะไรอย่างนี้ I come from ตามด้วยอะไรคะ ที่ที่เราอยู่ จังหวัดที่เราอยู่ ประเทศที่เราอยู่ อะไรแบบนี้ โอเคไหมคะ ผ่านไหมคะ ผ่านนะ ตรงนี้นะ ถ้านักเรียนกลัวลืมดูไปนักเรียนจดเลคเชอร์ไปด้วยนะคะ เขียนไปเหมือนคุณครูพาเขียนนี่แหละ เขียนไปด้วยนะ โอเค ตรงนี้ผ่านนะคะในการแนะนำตัวเองนะ ทีนี้เรามาดูต่อนะคะ ใบงานที่หนึ่งเลยทำได้แล้วเรามาทำใบงานที่หนึ่งเลย เมื่อกี้ครูบอกแล้วว่า หากเราจะแต่งประโยคหรือว่าจะพูดแนะนำตัวเองมีอยู่สามส่วนด้วยกันจำได้ไหมมีอะไรบ้าง อันดับแรกต้องอะไรคะ กล่าวทักทายก่อน อันดับที่สองก็คือแนะนำหรือบอกชื่อตัวเองใช่ไหมส่วนอันดับที่สามบอกว่ามาจากไหนสามส่วนนะคะ ทีนี้ใบงานที่หนึ่งเขาบอกว่าให้นักเรียนสร้างประโยคแนะนำตนเอง พร้อมทั้งบันทึกวิดีโอคลิป คลิปวิดีโอแนะนำตัวเอง ใครส่งภายในเวลาที่กำหนดรับไปเลยสิบคะแนนนะคะ โอเคไหมใครที่ไม่ไม่อยากส่งในกลุ่มใหญ่ นักเรียนสามารถส่ง inbox หาครูโดยตรงก็ได้นะคะ เดี๋ยวครูจะบอกอีกทีนึงว่าให้ส่งภายในวันไหนนะอ่ะทีนี้เรามาลองแต่งประโยคก่อนนะคะ เมื่อกี้คำทักทายลองเลือกมาสักอย่างหนึ่งก่อนคำทักทาย อันนี้คือเขียนเลคเชอร์ลงไปเลยนะ ให้เป็นบทสนทนาของตัวเองอ่ะคำทักทายอยากเลือกอะไร ถ้าเป็นครูสมมุติครูไปเจอใครสักคนในช่วงเช้า ครูจะใช้แบบ คือคือเราไม่รู้จักเขานะ ไม่รู้จักเขานักเรียนคิดว่าครูจะใช้คำว่าอะไรดีคืออะไรดีคืออะไรดี ขอขยายใหญ่ขึ้นนิดนึง ไม่ถนัด อ่ะ good อะไรดี Good morning นะคะ ครูก็จะใส่เลยเป็น เอ้า Good morning อืมลากไปนิดนึงเดี๋ยวนักเรียนจะสับสน N I N G Good morning ตามด้วยอะไรคะ เมื่อกี้เราได้แล้วคำทักทาย ตามด้วยชื่อค่ะ เราจะบอกจะใช้อะไรก็ได้นะคะหนึ่ง my name is ชอชอง <laughs> my name is สองก็คืออะไร I am ใช่ไหมสามสั้นๆ am นะคะอ่ะลองดูซิจะใช้อะไร เอาดับอีกแล้วอ่ะลองคิดก่อนลองคิดก่อน เดี๋ยวคุณครูขอเวลาเชื่อมต่อแป๊บนึงใช้อะไรดีใช้อะไรดีติ๊กตอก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 ระหว่างนี้เนี่ยคือคือนักเรียนไอเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ลองคิดประโยคของตัวเองไว้เลยนะ ไม่ใช้เหมือนครูก็ได้นะ ไม่ต้องเอาตามครูหมดนะ อ่าลองลองคิดลองคิดด้วยตัวเองก่อนว่าจะใช้อะไร อ่าโอเคมาละมาละ ใช้อะไรคะ อ่า ถ้าเป็นครูครูจะใช้สั้นๆนะ ลองดูนะ เป็น am am ฉันคือ ฉันชื่อ นั่นแหละ มา I'm ชะโลทรก็ใส่ชื่อไปเลย โอ้ยคุณครูเขียนอะไรไป ใช้โทรศัพท์ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ am ชะโลทรนะ อ่ามันไม่พอนะ สมมติชะโลทรเขียนแสนใจวุฒิอะไรเรียบร้อยแล้ว อ่ะ ได้ละ ครูใช้ am ต่อไปบอกว่ามาจากที่ไหน ใช้ได้กี่อย่างคะ เมื่อกี้ครูบอกไปแล้ว I am from กับ am from และก็ I come from เลือกเอาจะใช้อะไรได้หมด ในที่นี้ครูใช้ขอใช้นี้แล้วกัน ใช้ am from am from แล้วกันนะคะ ตัว M ครึ่งบรรทัด M เล็ก พยายาม อ่ะ am from ฉันมาจาก มาจากที่ไหนคะ am from มหาสารคาม สารคาม K H A M โอ้ไม่พอนะ อ่ะ I come I am am from มหาสารคาม นักเรียนคนไหนอยากใช้ I come from ก็ได้นะคะ ได้หมดเลยนะ am from มหาสารคาม เรียบร้อยแล้ว แล้วอยากจะใส่ไปเพิ่มก็ได้นะคะ อ่ะยุบลง มองไม่ค่อยเห็น อ่า อยากจะเพิ่มเข้าไปนะคะ ใส่ลูกน้ำเข้าไปนิดนึง เอาอืม นะ นี่ อ่า ลูกน้ำ แล้วก็ใส่ครูเขียนลำบากมากเลยอะใช้โทรศัพท์อ่า มหาสารคาม แล้วก็ อ่า ใส่ลูกน้ำไปก็ได้ลูก ลูกน้ำแบบเนี้ย อ่า แล้วก็เขียนว่า Thailand ก็คือประเทศไทย นี่เขียนตัวใหญ่เขียนครึ่งมันเอกตัวใหญ่เต็มบรรทัดนะ ตัวเล็กครึ่งบรรทัด แต่คุณครูไม่ถนัดโควิดกะยานไหนดูดิ โอ้ อ่ะ ลูกน้ำกูทำไมมันไม่ได้เนี่ย อืม อ่ะ สมมุติว่ามีหัวแล้วนะ Thailand T T เอา T กับบติด T H A I Thai L A N D แล้วเรียนเขียนให้มันอยู่ในบรรทัดนะ ของครูมันเขียนไม่ได้ อ่า โอเค แล้วก็อย่าลืมจุด full stop ด้วยนะคะ อันนี้คือเขียนเต็มนะ แต่คุณครูไม่พอบรรทัดอะคุณครูก็เลยเขียนได้แค่นี้นามสกุลไม่พอนะคะ อ่ะ โอเค ก็ประโยคของครูก็จะได้ว่า Good morning I'm Chalotorn แสนใจวุฒิ I'm from มหาสารคาม Thailand จบแล้ว นี่คือการแนะนำตัวเอง ให้รู้ว่าเรามาจากไหน เราชื่ออะไรนะคะ ก็เพียงพอแล้วในการแนะนำตัวเองแบบง่ายๆ สั้นๆนะคะ นักเรียนแต่งนะคะ สร้างประโยคแบบคุณครูนี่แหละ เรียบร้อย ใช่ไหมสมมุติได้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็ไปทำวิธีต่อไปไอ้ขั้นตอนต่อไปก็คือ บันทึกเป็นคลิปวิดีโอแนะนำตัวเอง แล้วก็ส่งให้คุณครูให้คะแนนนะคะควบคู่กับใบงานนี้แหละ โอเคไหมคะ โอเคนะ ใบงานนี้ผ่านไหม ผ่านนะคะ โอเค ผ่านเนาะผ่านเนาะผ่านเนาะต่อไปค่ะ ใบงานที่สองใจเย็นลูกใจเย็น ใจเย็นลูกใจเย็น real time จริงๆ เออ กำลังดุกำลังกำลังโต เออโอ้โห เรียบร้อย ใครสนใจรับเลี้ยงได้นะคะ อ่ะ ประกาศนะตรงนี้เลยแล้วกัน ตัวเล็กๆกำลังโต อ่ะ โอเคต่อเลยนะคะ ใบงานนี้ จงวาดภาพระบายสีรูปตัวเอง และเขียนข้อมูลการแนะนำตัวเองให้ถูกต้อง อันนี้นะคะ ให้นักเรียนวาดภาพตัวเองนะคะ อ่า แล้วก็ตัวเองนี่ต้องสวยนะ สวยกว่าครูนะ นี่คุณครูนี่นะคะ สามเส้นเองผมเนี่ย หายไปไหนไม่รู้นะ วาดภาพตัวเองและระบายสี ใครผมหยิกก็วาดผมหยิกหยิกใครผมตรงก็วาดตรงๆ ใครผมสั้นก็วาดสั้นๆ ให้เหมือนตัวเองมากที่สุดนะลูกนะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูตรงนี้เติมข้อมูลลงในช่องว่างนะคะ อ่ะ เริ่มต้นเลยตั้งแต่อันนี้นะคะ ประโยคนี้ May I introduce introduce ตัวนี้แปลว่าแนะนำตัวเอง May I คือการขออนุญาต ขออนุญาตแนะนำตัวเองนะคะ My name is เมื่อกี้เราเรียนแล้ว my name is แสดงว่าตรงนี้เราต้องเติมอะไรคะ name แปลว่า Name แปลว่าชื่อนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราต้องเติมชื่อของเราลงไป นักเรียนก็เขียนลงไปเลย บางคนบอกครูขาแล้วหนูอ่ะเขียนภาษาอังกฤษไม่ได้ หนูเขียนเป็นภาษาไทยได้ไหม ได้ไหมอ่ะ อยากให้เขียนเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ลองดูลองดูนะ ลองสะกดดู แต่ถ้าไม่ได้จริงๆ ทักมาหาครูก็ได้ เดี๋ยวครูเขียนภาษาอังกฤษให้ แล้วลูกก็เอาไปลงในนี้ โอเคไหมอ่ะ My name is name แปลว่าชื่อ เพราะฉะนั้นช่องนี้ใส่ใส่ชื่อลงไปนะคะ ต่อมา my nickname เอ้า ผิด nickname แปลว่าชื่ออะไร ชื่อเล่นนะคะ My nickname is ชื่อเล่นของฉันคือ เพราะฉะนั้นช่องนี้ใส่ชื่อเล่นนะคะ ต่อไปจะบอกอะไรล่ะเนี่ย มีคำว่า year year แปลว่าปีใช่ไหมอ่า old คืออายุ อ่า I'm I am หรือ am เนี่ย แล้วแต่เราจะออกเสียงนะ I am เท่าไหร่ล่ะ อายุใส่เป็นตัวเลขลงไปก็ได้นะคะ อายุเท่าไหร่ I am สมมติคุณครูอายุ สิบ ขวบ ก็จะเป็น I am ten ten ก็คือ สิบ I am ten years old นะคะ ก็ใส่ลงไป ใส่ภาษาอังกฤษ ใครใส่ภาษาอังกฤษได้ใส่นะคะ แต่ถ้าใครใส่ภาษาอังกฤษไม่ได้ให้ใส่เป็นตัวเลขก็ได้ โอเคไหมอ่ะในที่นี้คุณครูจะลองเขียนเป็นภาษาอังกฤษดู มันเขียนลำบากอ่ะครูอ่ะอ่ะลองนะเขียนให้หมดเลยแล้วกัน My name is ชาโลทอนเอ้าอืม C H A J J อ่า สมมติตึ๊ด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 เรียบร้อยละชาโลทอน My nickname is Eve นะคะ ใส่ชื่อเล่น I am ฉันจุดจุดขวบ ten สมมติ สิบ ขวบก็ใส่ T E N ten สิบ สิบ ขวบใส่ลงไป อ่ะ ต่อมา อะไร I study study แปลว่าเรียน in ประถม ประถมเท่าไหร่อะเรียนปไหนดีเรา เรียนป หก แล้วกัน I study in ประถม six นะคะ ก็ใส่เข้าไป อันนี้ครูไม่เจาะจงนะ หนูอาจจะใส่เป็นตัวเลขก็ได้นะ at at ที่ไหนคะ เรียนประถมที่ไหนอะ at คือที่ ที่ จุดจุด school school แปลว่าอะไรอะ school โรงเรียน อ่ะ เราเรียนที่ไหนคะ วัดบ้านเก่าใช่ไหม แล้วก็ใส่ไปเลยลูก วัดบ้านเก่า อันตัว N นะคะ อืม ครูว่าครู ครูลบใหม่ดีกว่า โอเค วัด บ้าน กลัวนักเรียนเขียนผิดอ่ะครูก็แบบ ใหญ่ได้เท่านี้อ่ะ จอโทรศัพท์ครูก็ วัด บุยวัดวาสั้น บ้าน เก่านะลูก at วัดบ้านเก่า school อ่าเรียนที่วัดบ้านเก่าเรียบร้อยแล้ว ต่อมาอันนี้ค่ะ I live live แปลว่าอาศัย I live in จุดจุด village village ตัวนี้แปลว่าหมู่บ้าน ฉันอาศัยใน ชื่อหมู่บ้านค่ะ ชื่อหมู่บ้านอะไร หมู่บ้านอะไร ถ้าใส่ไม่ได้ ครูอนุโลมให้นะ ให้นักเรียนใส่เป็นหมู่ก็ได้นะคะ อย่างเช่น I live in เอ่อหมู่หนึ่ง village อะ หมู่ หนึ่งอืม ก็คืออยู่ในหมู่หนึ่ง เออหมดเวลาอีกแล้ว อ่ะ ต่อไปต่อไป I อะไรคะ I like like แปลว่า like แปลว่า like แปลว่าอะไร like แปลว่า ชอบใช่ไหม I like ก็คือฉันชอบ ฉันชอบอะไรอะ จอก็หาย ฉันชอบอะไรเอ่ย ชอบอะไรดี I like เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวขอจอครูมาก่อนนะอ่ะมาแล้ว มาแล้ว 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 I like ฉันชอบ จุดจุดจุด color คืออะไรอะ color คืออะไร I like like แปลว่าชอบ color คือ color คืออะไรคะ color color green red blue คืออะไร สีถูกต้อง color คือสี เพราะฉะนั้นตรงนี้ใส่สีลงไป สมมุติครูชอบสีแชมพูชมพูคืออะไรคะ pink ใช่ไหมก็ใส่เข้าไป P I N K โอเค ต่อมา I อะไรอีกแล้วเนี่ยคำนี้เจอเมื่อกี้ I like ก็คือชอบ I like to eat eat แปลว่า กินนะคะ ฉันชอบกิน กินอะไร ใส่ตรงนี้ใส่อะไรคะ ใส่อาหารลงไป อ่ะ ฉันชอบกิน สมมติครูชอบกินโดนัท ครูจะใส่โดนัท ลงไป โอเคไหม อ่า ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้จบแล้ว and I like to play ฉันชอบที่จะ play play ก็คือ play อะไร play แปลว่าเล่น ฉันชอบที่จะเล่น I like to play ชอบเล่นอะไรอะ สมมุติครูชอบเตะบอล ครูก็จะใส่กีฬาเข้าไป เมื่อเราเรียนกีฬาไปแล้วเนาะ I like to play football อย่าลืมจุด full stop จบเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเคไหมคะ แค่นี้ก็เสร็จสิ้นนะคะ อย่าลืมนะอันนี้เสร็จแล้วเนี่ยระบายสีให้คุณครูให้เรียบร้อยด้วยนะคะ โอเค สองใบงาน หากนักเรียนมีข้อสงสัยอะไรนะคะ นักเรียนสามารถสอบถามคุณครูได้ทาง Facebook ก็ได้นะคะ หรือทาง ไลน์ นี้ก็ได้ ถ้าไม่กล้าหรือว่าเอ่อคือแบบไม่อยากทักในกลุ่มเลย นักเรียนสามารถที่จะทักส่วนตัวครูได้เลยนะคะ มีปัญหาอะไรคุยกับคุณครูได้เสมอ โอเคไหมคะ นะ อ่า สำหรับวันนี้นะคะ มีแต่เพียงเท่านี้ เดี๋ยวไว้เจอกันคราวหน้านะคะ สัปดาห์ต่อไป เนาะ อ้อ ลืมไป ลืมบอก deadline deadline คือวันกำหนดส่งคลิปวิดีโอเพื่อรับ สิบ คะแนนนะคะ เอ่อ วันไหนดี วันนี้วันพุธ พฤหัส ศุกร์ เอ่อ โอเค ส่งภายในวันศุกร์นะคะ อัดวิดีโอคลิปส่งภายในวันศุกร์นี้ ศุกร์นี้นะ mark ไว้ก่อน mark ไว้ก่อน วิดีโอคลิปนะคะ deadline ก็คือหมดเวลานะคะ ในวันศุกร์ วันศุกร์ที่เท่าไหร่ วันนี้วันที่เจ็ดนะ วันศุกร์ตรงกับวันที่เก้านะคะ โอเค ศุกร์ที่เก้าเดือนเจ็ดนะคะ ปีหกสี่ โอเคนะ ภายในนะ ภายในก็คือได้ใครที่ส่งวันนี้นะคะ ภายในวันนี้รับไปเลยสิบคะแนนเต็มๆ โอเคไหมนะ หมดแล้ว มีอะไรอีกไหมเนี่ย Any question ถ้ามีคำถามอะไรสามารถสอบถามครูได้นะคะ เดี๋ยวนอกรอบได้นะ โอเคนะ สำหรับวันนี้คุณครูฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากนักเรียนกลับไปทบทวนนะคะ ฝึกพูด ฝึกแต่งประโยคนะคะ แล้วเจอกันสัปดาห์หน้า See you next time. Goodbye.